พี่ทีคะใช้33ทำไมต้องบ้าพลัง
ต้องบอกก่อนว่าในทางโหราศาสตร์ 3 มันคือเลขอะไรเลขดาวอังคารถ้าพูดง่ายๆมันเป็นดาวความร้อนมันเป็นความเป็นผู้ชายเนาะสังเกตคนที่ใช้ 33 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนบ้าพลังออกกำลังกายเก่งหรือแม้แต่เล่นเกมเก่งก็ได้คือมันต้อง energy มันจะต้องเยอะแต่ถ้าในทางกลับกันคุณเป็นคนที่แบบเอื่อยๆเฉยๆมันจะไม่ค่อยเจอบุคลิกแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเจอก็จะเจอว่าอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ในกรณีของคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย
อ้าวแล้วถ้าคนชอบออกกำลังกายแต่ไม่อยากใช้33ใช้ตัวอื่นได้ไหมคะ
ใช้ได้ใช้ตัวอื่นได้หมดเช่นตระกูล3553ก็ได้เพราะพวกนี้ก็เหมาะกับทหารเหมือนกัน
อ้าวแล้วอย่าง3223เนี่ยมันเป็นเลขเสน่ห์มันจะบ้าพลัง
ศาสตร์ของเราเราดูเป็นคู่เนาะเมื่อ3ไปคู่กับ2เนี่ยเราไม่ค่อยไปทายในทำนองนั้นสักเท่าไหร่แต่แน่นอนมันมีความเกี่ยวพันแต่ถ้าเราจะทายมันออกไปทางเสน่ห์มันก็เลยไปเด่นทางเรื่องของความรักมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นในเรื่องของนิทานชาติเวรเนาะการเรียนโหราศาสตร์มันมีลึกกว่านั้นอันนี้ยังไม่ขออธิบายแต่ว่าถ้า3ไปชนกับ2อันนี้คือเป็นโคตรมหาเสน่ห์แล้วกันยังไงการดูเบอร์ครับเราก็ต้องดู7ตัวรวมทั้งหมดแต่สิ่งที่ผมพูดมาครับคุณยังไม่ต้องเชื่อผมแนะนำให้คุณศึกษาก่อนแต่ถ้าไม่มีเวลาศึกษาครับ @decoder159 นะครับย้ำว่ามีแอดข้างหน้านะครับเข้ามาสอบถามได้หรือขอนัดหมอดูของเราได้ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อปรึกษาเรื่องเบอร์ครับ